เดี๋ยวนะ ขอเรานั่งเต็มก้นได้ไหม
ไม่มีปรับแสงด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ปรับโดนปรับแล้วรูปมันออกมายังไงรู้เหรอ ไม่รู้
แล้วไป
ไปล้างมือถือ
เล่นน้ำเยอะ กลัวอะไรเนี่ย เขาทำ
ไม่ได้โยนเนาะ
ใส่เสื้อเลยค่ะเอาขาลงเฉยๆ
นาฬิกาด้วย ไม่ไว้ในถุง แป๊บอะ
เป็นอะไรใช่ไหม
ไว้ ไว้ กำลังรอเลย เกินนี้
อะไรนะ
เรื่องชินจังอ่ะชื่ออะไรนะ ชินจังอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อเพื่อนในนี้ใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนชินจัง
หัวยาว
เออเพื่อนชินจังอ่ะน่ารัก
ใจไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ใช่ตัวเออใช่ไหมไม่รู้
ตา
ใช่
เจ็บตาลูกเจ็บตาเจ็บตา
ไม่รู้ใครให้
เจ็บตาตาอักเสบ
เดี๋ยวเขาถามผมกุ้งยิงเป็นยังไง งานเยอะเลยทีนี้ เนาะ
ไม่ ไม่จะลงความไหวไหมอ่ะ
เออมันก็คงจะแห้งมากลางวันจะ
ไปอีกไปอีก
เย็นแล้ว
ปิดแล้วลงได้ใช่ไหมปิดถ้าปิดพี่ไนท์ลงได้ใช่ไหม
อันนี้อันนี้ไม่
หมายถึงถ้าถ้ารูปปิดพี่ลงได้นะถ่ายพี่ทำไมเออลืมดู
มันไม่ถ่ายคนอื่นก็พี่นายไม่นั่งใกล้ศิลปินทำไมล่ะ
ว่า ได้ลงได้นะ มันปิดนิดเดียว น้ำแข็ง น้ำ ตายไหม
โอ้ยน้ำ
เท่าไหร่อ่ะ ยิงไม่ยัง โอ้ทะเลแสนงาม และเสียงความสดใส และมีข้างเลยเหรอวะ มองเห็นเห็นละไป หายไปงามเงินกู ดูที่กูปลา ดวงไฟนานา ขอเอ็นไว้
ถามว่าตัดคลิปเป็นไหม
ตัดไปแล้ว ตัดไปแล้ว ตัวเยอะมากเลยอ่ะ โอ้
แขน
กดแขน แดนนะ แดนนะแดนนะ ไม่เคย แดนแล้ว ตาปิดเชียว จะไม่ถูกใส่แว่นกะ เอาไหมไม่เอาไหม ไปด้วยนะ แกแกไม่มีสระว่ายน้ำ โทรเรียกด้วยไลน์เรียกไลน์เรียก เออ อ้าวอยู่คนละตึกเหรอ เออเรียกตึกสองเหรอ ใช่ ใช่ ที่สระน้ำแทนได้ไหมขับดูดิ เออสระน้ำแทนได้ไหมเอาน้ำหน้าเลย ได้เลย ไม่ตัว น้ำเองเลยน้ำเอง เร็วๆ น้ำตัวตัวตัดเลยตัดเลย
นะ
ว่าเนส
ยังไม่ถึงสงกรานต์ ยังไม่ถึงสงกรานต์ว่ามันมีอีกที่หนึ่งอ่ะ
ว่าจับโพสว่าว่าจับแล้วไหว
มีอีกที่
เออใช่
ใช่ แล้วเขาไม่เทอีนี่ไง
ทั้งดำทั้งทั้งดำทั้งว่ายน้ำเลยอ่ะ เฮ้ยสวยอ่ะ
เกาะสวยเชีย
สวยอ่ะเฮ้ยสวยอ่ะ
ไม่ใช่ขนาดนะ
โอ้
ขนาบ
ไล่เลเหรอ
ย เขาบอกว่า
นี่อ่าวอะไรอ่ะ
ไล่เลย สวยอ่ะ
อ่าวอะไรนะคะ
เนี่ยค่ะ
อ่าวนาง อ่าวนางเหรอ
สวยอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ บอกหน่อยดิ
ทำไมชื่อเหมือนเราเคย
เกาะ เกาะอะไรคะ อันนี้เขาให้ลงเล่นน้ำกระดำอีกรอบนึงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเกาะปอด่างไม่รู้
ลงลงเกาะได้ไหมอ่ะ
อ๋ออันนี้ถ้ำพระนางอ่ะ
เขาให้ลงอีกรอบ
ฮะทำเน็ตไว้
ฮะ
น้อง นี่คือเรียกอะไรอ่ะ
ถ้ำพระนาง
ฮะ
ถ้ำพระนาง
ถ้ำพระนาง
อยากมอบโล่ให้แอดมินจริงๆเลย
ไหม
สุดยอด มันยิงได้ทุกช็อต
มันได้ทุกเรื่อง
เออ ไม่รู้มันยิงอะไรของมันแต่มันยิงทุกช็อต
ขอความรัก
พระนางอ้าวทำเน็ตเลย
มันต้องโดนสักครั้งหนึ่ง
ดีมาก
มันต้องโดนแล้วที่หนึ่ง
เฮ้ยหาดสงามเห็นปูเน็ตไปอะไรของมันวะ
ไว้เนี่ยจัดนะลูกนะ
มันแต่ง
โอ้ยเริ่มแล้ว
เอลิ
ลงน้ำอีกไหมคะ
เอลิเขาจะว่ายน้ำอีกรอบนะลูกลงไหม
ลงอีกรอบไหมลูก
ไหวหรือเปล่าถ้าลงแล้วฮะ
ลงไปลง
ลงแบบที่หนูร้องไห้จะลงเมื่อกี้ลง
เหนื่อยไม่ไหวแล้ว
ลงอีกไหม
เหนื่อยยิงลงไปเหนื่อยนะเมื่อกี้เหนื่อยเหนื่อย
หลังจากหนูร้องไห้ไปแล้วหนูต้องเอาให้คุ้มลูก โรงแรม
หนูรออีกรอบลูก
ร้องไห้ไปแล้วแล้วเอาให้คุ้ม
วันนี้คืนนี้จะนอนที่นี่
ลงอีก ลงอีก
เออ
เออ
สู้เว้ย
ห้อง
สิ
เอาให้คุ้ม
ธรรมดา
ไบค์สู้เอลิเปล่า ถ้าจะถอดใจได้บอกว่า ไม่ต้องคิดเลยนะ
ไอ้น้ำพลาดแล้วน้ำไม่มา
จริงๆไบร์ทบอกไม่
น้องที่น้ำพลาดเนาะ ที่มันตัดไม้ น้ำไม่ได้มาเล่นทะเล
ฮะ
ไม่มาทำอะไรที่เนี่ย
ตอนที่มันทำฉากไง
ลงดิ
อ๋อ
หายไปไม่งั้น
คนเขาก็มาไหว้
ห้าโมงครึ่งแล้ว ข้าวโพดปิ้งอร่อย ข้าวโพดปิ้ง
เออข้าวโพดปิ้ง
เฮ้ย
เอาไหม
ข้าวโพดปิ้งกินเถอะ
ของกินนี่จำแม่นเนาะ